โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน Thailand Battle League สัปดาห์ที่ สิบสี่ แล้วนะครับ สัปดาห์ที่ สิบสี่ ผู้ที่นำอยู่ยังเป็น The Emperor เจอกับ Victory Road นะครับ ก็เจอกันเองเลยนะครับ วันนี้ใครที่ชนะ จะได้ขึ้นเป็นอันดับหนึ่ง คนเดียวนะครับ ไม่มีอันดับหนึ่งร่วมแล้วนะฮะ วันนี้อยู่กับคุณเอิร์ธนะครับ commentator ของลีกเรา เดี๋ยวจะมาวิจารณ์เกมให้ฟังหลังจากจบเกมนะครับ ไปดูที่ทีมเยือนครับ วันนี้ทีมเยือนคือ Victory Road ทีมข้างบนนะครับ ตัวที่เขาเล่นคือ Garula Thunder นะครับ Dialga Kyogre Kujito แล้วก็ Landorus นะครับ ส่วนทีม The Emperor อยู่ด้านล่างนะครับ มีอิลูฟุนนะครับ คูจิโต้กราดอน มิวทูนะครับ Landorus แล้วก็ มิมิโลฟนะครับ ก่อนอื่นนะฮะ เรา ไป ไปโหวตกันก่อนครับ เลือกเชียร์ทีมไหนกันฮะ ทีมเหย้านะครับ The Emperor แล้วก็ทีมเยือนนะครับ Victory Road อ่าสองทีมนี้ให้เวลา สามสิบ วินาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเริ่มกันเลย โอ้โห โอ้โห Victory Road นำโด่งมากฮะ เอาละครับคุณเอิร์ธครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมแรกกันเลยนะครับ ขับเคี่ยวกันมาตลอดนะครับ ช่วงหลังนี้สำหรับทั้งสองทีม The Emperor ครับ ปล่อยอิลูฟุนคู่กับมิวทูนะฮะ
ใช่ครับ
Victory Road ครับ ปล่อยเป็นดีอันก้าคู่กับแลนโดลอสนะครับ สี่ต่อสิบสาม ครับ The Emperor แล้วก็ Victory Road อิลูฟุนครับใช้ Tailwind แล้วมิวทูใช้ Ice Beam โอ้โห ยิงอย่างนี้จะรอดไหมครับ ไม่รอดครับคูณสี่ฮะ แล้วเดียนก้าใช้ Flash Cannon ครับ โจมตีใส่อิลูฟุนธาตุ Fairy นะครับ โดนธาตุเด็กเข้าไปไม่รอดครับ เค โอ กันไปคนละตัวครับ หนึ่งหนึ่ง แล้วครับแบบนี้ เดียเพลเลอร์ครับ ปล่อย กราดอนลงมา Victory Road ส่งคูจิโต้นะครับ ลงมาลดพลังโจมตี จะเป็นกราดอนนะครับที่ส่งผล โดนโดนลดพลังโจมตีไป แต่ว่ามิวทูนี่ใช้พลังโจมตีเวทนะครับ มาช้าไปแป๊บเดียวครับ คุณนีโอแอสเซอร์ฮะ เพิ่งจะเริ่มไปสอง turn เท่านั้น คู่แรกนะครับ คุณนีโอแอสเซอร์นี่ถ้าจำไม่ผิดจะเป็น ผู้เล่นจาก Memorial ใช่ไหมฮะ จาก Memorial นะครับ Sucker Punch ไม่โดนครับ มิวทูใช้ Gravity อือหือมิวทู Gravity ครับทีเด็ด เมื่อกี้ถ้ามิวทูโดน Sucker Punch ของคูจิโต้ไปไม่น่าจะรอดนะครับ การ์ดอนครับ Precipice Blade ตีเข้าไป ทำ damage ได้ดีทีเดียวเพราะว่าเป็นธาตุเหล็กทั้งคู่นะครับ แต่ว่าดีเอนก้านี่ทีเด็ดจริงๆครับ เลือดเหลือเยอะมากครับตอนนี้ รีเลือดขึ้นมาด้วย Sitrus Berry ครับแล้วใช้ท่า Trick Room
โอ้เป็นการดักกลับนะครับเนี่ย
สลับ ใช่ฮะ เพราะว่าของ เดมเมอร์นี่เร็วๆทั้งนั้นนะครับมิวทูกับการ์ดอน แล้วฝั่งของ Victory Road เป็นตัวช้าทั้งคู่นะฮะ Play Rough ไปที่มิวทูมิวทูยังทนได้ครับ แล้ว Precipice Blade อย่างนี้คูจิโต้ไม่น่าจะไหวแล้วครับ นี่ฮะ ไม่รอดครับ มิวทูใช้ Psy Strike นะครับ Protect เอาไว้รอดไปฮะ แล้วส่งเป็นไคโอก้าลงมาครับไคโอก้านี่เปลี่ยนสภาพอากาศนะครับ ให้กลายเป็นน้ำฮะ ฝนตกแล้วนะครับ Ability Primordial Sea นะครับ ทะเลดึกดำบรรพ์ของเรา โอ้โห เลือกที่จะไม่เปลี่ยนเลยครับ ไม่เอาไม่เอาการดอนออกครับ ทิ้งน้ำมันเลยฮะ แล้วก็ double kill ครับแบบนี้ เป็นการใช้ Trick Room ที่ดีมากนะครับ
น่าจะคิดว่าอาจจะไม่คุ้มนะครับ เกิดเปลี่ยนตัวมารับ damage แทนนะ
และ damage อยู่ในน้ำแบบนี้มันแรงด้วยนะครับ นี่ครับปล่อยสองตัวนี้ออกมาคือ มีมีลบนี่ไม่น่าจะทนไหวเลยนะครับ ยิ่งเลือดเต็มๆอยู่ อยู่ใน Trick Room นะครับ ถ้าหากตัวที่ช้าจะได้ตีก่อนแบบนี้เลยน่ากลัวมากครับสำหรับไคโอก้า ส่งออกมาอีกสองตัวก็ยังเร็วอยู่ดีนะครับคุณเอิร์ธ มีมิโลฟนี่เป็นตัวที่
speed สูงมาก
ร่างเป็นร่าง Mega ที่สูง รู้สึก speed สูงที่สุดแล้วหรือเปล่า อ๋อ เป็นตัวที่ใช้ Fake Out ได้ speed สูงที่สุดครับสำหรับ Mega มิมิโลฟ ตัวเมียนะเดี๋ยวชื่อวิเอล่านะ เป็น เพื่อนสาวหรือเปล่า มีมิโลฟตัวนี้ Fake Out ไปครับ แล้วก็ คูจิโต้ครับ Play Rough แรงเหมือนกันนะครับ ครึ่งหลอด แล้ว Water Spout นี่พลังโจมตีมันแรงขึ้นตามเลือด นะฮะทำถ้าเลือดเต็มนี่แรงกว่านี้อีกนะครับ แต่ว่าตอนนี้เลือดลดไปครึ่งหลอดก็เบาลงเยอะครับ แต่ว่าเกือบที่จะ เค โอ มีมิลบได้เหมือนกันฮะ ดีเอ็นก้าครับโดน Play Rough ยังคงทนได้แล้ว โอ้โหยิง Scald เลยครับ
โหถึกถึกมากๆเดียก้าถึกมากๆครับ
ใช่ครับ ถึงจะมีธาตุเหล็กกันแต่ว่าเป็นมังกรก็เป็นโดนคูณหนึ่งนะครับ ผมจะเดียนก้านี่เรียกว่าอยู่มาตั้งแต่แรกนะฮะใช้ Flash Cannon ครับ Flash Cannon ตีโปเกมอนธาตุต่อสู้ไม่เข้านะมีมีลบตัวนี้เป็น normal ต่อสู้นะครับ ตีไม่เข้าก็จริงแต่เลือดเหลือน้อยครับ ดังนั้นใช้ท่าที่ตรงธาตุอย่างธาตุเหล็กนะดีที่สุดนะครับ แลนโดลอสครับลงมาลดพลังโจมตี แล้วไคโอกา Protect เอาไว้ Earthquake ครับ อืม ไม่รอดแล้วครับแบบนี้ Victory Road ครับ เปลี่ยนการูล่าลงมาแล้วทาง The Emperor ครับ ยอมแพ้ไปก่อนในตาแรกนะครับ Victory Road สามารถดักด้วย Trick Room ได้ดีมากๆครับ ขอเชิญคุณเอิร์ธครับ ขอทัศนะของเกมนี้หน่อยครับ
ครับจากที่เราเห็นนะครับในในแมตช์แรกก็คือทาง The Emperor คือเตรียมเซตทีมมาดีแล้วนะครับสำหรับการใช้เอลฟุนให้ใช้ท่า Tailwind นะครับเพื่อ support เพื่อนแล้วก็สนับสนุนทีมทำให้ speed สูงกว่านะครับแต่ว่าในทางกลับกันทาง The Emperor ทาง Victory Road นะครับก็เป็นการเคาน์เตอร์กลับด้วยการใช้ท่า Trick Room นะครับทีนี้ปัญหาก็จะส่งผลให้กับทีม Emperor สูงมากนะครับไม่ว่าจะลงโปเกมอนตัวไหนมานะครับทาง The Emperor เนี่ยค่อนข้างที่จะเรียกว่าได้ตีทีหลังแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าทีมของ Victory Road นะครับมีทั้ง Dialga นะครับแล้วก็ไคโอกาซึ่งผมคิดว่า สอง ตัวนี้น่าจะมาสาย Bug ทั้งคู่นะครับสาย Bug ก็คือเป็นโปเกมอนที่
ถึกนะฮะ
อ่าอัพมีความถึกนะครับทั้งกายภาพทั้งเวทนะครับแล้วก็สามารถลดแล่นได้ในใน Trick Room ได้ดีนะครับจะเห็นได้ว่าพอทาง Victory Road นะครับส่งไคโอกามาได้คุมเกมอยู่มากครับสามารถใช้ท่า Water Spout เก็บกราดอนแล้วก็มิวทูได้นะครับแล้วก็กดดันกับคุชิโตคุชิโต้กับมิมิโรบได้นะครับเพราะว่าทั้งสองตัวอาจจะสร้าง damage ไม่ได้มากพอนะครับผมทำให้ Victory Road นำไปหนึ่งแต้มก่อนครับ
อืม ก็เป็นการดักที่สวยมากนะครับ ยิ่งอยู่ใน Tailwind ทำให้การันตีเลยนะครับ ว่าเราได้ตีก่อนแน่นอน เนื่องจากว่า Trick Room แล้ว เราช้ากว่าแน่ๆนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวไปดูกันในเกมที่สองนะครับ มีตัวเปลี่ยนตัวกันนิดนึงนะฮะเอ่อ Victory Road นะครับ มีการ์ดอนการูล่านะครับ โดบูนเซเนอาร์นะครับแลนโดรอนแล้วก็เมตามอนนะครับ ส่วน The Emperor เป็นการ์ดอนโดบูนเล่นเล่นโดบูนเหมือนกันเลยนะครับเอ่อโบมันด้านะครับ มิมิโลฟแล้วก็ไฟแอโร่แล้วก็แลนโดลอสนะฮะเล่น meta คล้ายๆกันอยู่นะครับสำหรับสำหรับเกมนี้ เอาโดบูนมาใช้ทั้งคู่นะครับ The Emperor ส่งเป็นมิมิโลฟคู่กับกราดอนนะครับ แล้ว Victory Road ส่งเป็นโดบูนคู่กับ เมตามอนนะฮะ สวัสดีคุณสตาร์ดัสครับ ไม่ได้เข้ามานาน ยินดีต้อนรับครับ กดแชร์ด้วยครับถ้างั้น <laughs> The Emperor ครับ แปลงร่างกราดอนแปลงร่างนะครับ ร่างเกนชิ เล่นเกนชิการ์ดอนทั้งคู่นะครับ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งเป็นที่เอามาซับจะเป็นโดบูนกับมิมิโรฟ มิมิโรฟนี่ เดี๋ยวดูว่าเขาจะ ทำอะไรฮะ เป็นตัวที่ Fake Out พอแปลงร่าง Mega นะครับ ต้องแปลงไปแล้วนะครับ ใช้ Fake Out ได้เร็วที่สุดในเกมนะครับ โหตบโหแรงจริงๆครับเกือบครึ่งหลอด โหแล้วเป็นการ์ดอนธรรมดาครับ การ์ดอนธรรมดาฮะ แล้วใช้ Precipice Blade ซัดเข้ามาเลยครับ อือหือ ไม่ได้ถือ Red Orb นะครับ
Choice Scarf Choice Scarf อะครับเนี่ยเร็วกว่า
เออ เป็นไปได้นะครับ กะว่าใช้ Precipice Blade อย่างเดียวเลย ถ้าถ้าเป็นไอเทมพวก พวก Choice นะฮะ ไม่รู้ว่า Choice Scarf หรือ Band นะฮะ น่าจะเป็น Scarf เพราะว่าถ้า Band damage ควรจะได้เยอะกว่านี้ แลนโดลอสครับ ลงมาแล้วก็ Intimidate กาลูล่าแล้วก็การ์ดอนของฝั่ง Victory Road ซึ่งคุ้มมากนะครับ ใช้กายภาพทั้งคู่เลย อ๋อ ซิโต้แปลงร่างกับกวิน ขออภัยขออภัยลืมลืมลืม
อ๋อ ดูผิดดูผิดดูผิด
เออลืมลืมเป็นเป็นเมตามอนมันลงมาถึงมันแปลงเลย
น่าใช่ครับ
เนาะ เราลืมเราลืม
น่าจะเป็นน่าจะเป็นเมตามอนที่จะอ่าใช้ Choice Scarf อยู่แล้วครับก็คือน่าจะเร็วกว่าทั้งสองตัวของ Emperor อยู่แล้ว
ใช่ฮะ อ่า พอดีมันลงมาปุ๊บ
เราก็มองไม่ทัน
ลงมาปุ๊บ มันก๊อป การ์ดอนก่อนนะครับ พอก๊อปการ์ดอนเสร็จ เกนชิการ์ดอนค่อยเปลี่ยนร่าง Fake Out ฮะ แล้วก็ Precipice Blade ไม่โดน โอ้โห ไม่ไม่โดนทั้งคู่ครับ เนื่องเนื่องจากว่ามันต้องเป็น Scarf จริงๆนะ เปลี่ยนตัวไม่ได้ เออ กวินมีความเมา ขอไป แลนโดรอสครับ ลงมาลดพลังโจมตีเหมือนกันครับ ดูว่า การูล่าจะทำยังไงครับ แล้วโบมันด้าเปลี่ยนเป็นร่าง Mega ครับ Double Edge ครับ พุ่งเข้ามา โอ้โห ไม่เข้าเลยครับ โดน Intimidate ไปเยอะฮะ
โดนโดนไปสองครั้งนะแทบแทบจะไม่เหลือ damage ทางกายภาพเลย
หายไปแบบประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะฮะ แลนโดลอสครับใช้ Earthquake อันนี้เล็งไปที่กาการูล่านะครับยังทนได้อยู่ครับเลือดเยอะฮะ เปลี่ยนแล้วครับสำหรับแลนโดลอสส่งเป็นมิมิลบลงมา ลงมาแบบนี้นะครับตีเร็วมากๆฮะ Sucker Punch ครับไปที่โบมันด้า เหลือครึ่งหนึ่งครับ ครึ่งหนึ่งเกือบเป๊ะๆเลยนะ แล้วโบมันด้าใช้ Hyper Voice เค โอ การูล่าได้แต่ยังเหลือแลนโดลอสอยู่ครับ โอ้ล้างสนามครับใช้ในจังหวะนี้ถือว่าคุ้มทีเดียวครับเพราะเลือดเหลือน้อยแล้วนะครับ นี่ฮะ double kill หายเกลี้ยงครับตอนนี้ไม่เหลือเลยครับรีเกมใหม่แล้วโอ้โห play นี้แบบว่า
เป็น play ที่ดีมากแล้วกวาดสนามหมดเลยเกลี้ยงเลยครับ
play กวาดสนามครับอ่าตอนนี้เราไปเริ่มกันใหม่ตั้งแต่ต้นเลยครับ The Emperor ปล่อย Fire Arrow Shiny ลงมาครับชื่อไพโรแมน คู่กับโดบูนครับโดบูนยังอยู่ครับ สวัสดีเอิร์ธโซเวียตลอร์ดเชียโคครับ แหมเล่นสัปดาห์นี้เล่นช้านะครับลอร์ดเชียโค ยังไม่ยอมส่งคลิปสักที <laughs> กาดอนของ Victory Road ครับ แปลงร่าง แหมดูสิเขาจะทำยังไง เพราะว่า นี่ครับ เบเบิลมันออกก่อนนะครับ ถึงจะมีถึงจะมี Choice Scarf ก็ตามสำหรับเจ้าโดบูน นี่ฮะ ไม่ไม่ได้ใช้ Dark Void ครับแบบนี้ แล้วการดอนนี่ท่าทางจะ นี่ครับมาแน่ๆครับผม บอลดำแบบนี้ Neo Acer ไม่ยังไม่ส่งคลิปเหมือนกันสำหรับ Memorial กับ e s o s เดี๋ยวไว้ดูพรุ่งนี้ครับได้ครับไม่มีปัญหา โอ้โห การดอนโดนหลับไปแล้วครับแบบนี้ เซเนียสครับลงมายืนคู่การดอน เพิ่มพลังป้องกันไป เออไม่ใช่ครับ ใช้ใช้ Protect ครับ ไม่ได้เพิ่มพลังป้องกัน แล้วไฟโร่ครับบินโฉบ ถึกจริงๆครับแมท โดนไปไม่เยอะเท่าไหร่ เป็นเทพใหญ่สองตัวนะครับ Victory Road Fire Arrow ครับ ทิ้ง Tailwind เอาไว้แล้ว Dark Void โอ้หลบได้ครับ หลบได้ทั้งคู่ครับ ส่วนในอาร์ตปั๊มพลังแล้วฮะ อืม ปั๊มพลังฮะ แล้ว Power Herb ครับ นี่ฮะ ส่วนนี้นี่ต้องเล่นอย่างเดียวเลยนะครับ Geomancy แล้วก็ Power Herb ปกติ Geomancy ปั๊มพลังแล้วต้องรอเป็น อีก turn หนึ่งครับ แต่นี้ไม่ต้องฮะ ปั๊มเสร็จใช้ได้เลยครับ แล้วก็โดน Dark Void หลบอีกแล้ว โอ้โหผิวมากพี่กวาง ไปทำอะไรมา Flare Blitz ครับปึ๊บ ยังทนได้ครับ อือหือ หลบสองเลยครับ Dazzling Gleam ครับ ปุ๊บเข้าให้ อ๋อโดนลดความแม่นยำ อ่าโดนลดความแม่นยำไปจากมูดี้ใช่ไหมฮะ ปกติ Dark Void นี่ความแม่นมันแปดสิบนะครับ จริงๆแล้วถือถือว่าความแม่นน้อยนะฮะเนี่ย แลนโดลอสลงมาในสนาม คู่กับกราดอนครับ โอ้โหเร็วกว่าเซอร์เนอาร์ตครับใช้ Rock Slide Precipice Blade เนื่องจาก Tailwind ทิ้งไว้ครับ โอ้โหเมื่อกี้โดนกวาดเกลี้ยงแล้วนี่เอาคืนเลยครับเก็บไปสองครับเดียมเบลเลอร์ อือหือ เป็นการใช้ Tailwind ที่คุ้มมากเลยครับก่อนก่อนไฟโรโดน เค โอ ไปขอเชิญคุณเอิร์ธครับทำหน้าที่ได้เลยครับ
ใช่ครับในแมตช์ที่สองนะครับทางในในช่วงแรกนะครับทางทีมอ่า The Emperor นะครับค่อนข้างที่จะ lead ทีมมาดีนะครับแล้วก็มีการอ่าเซตทีมได้มาดีมากนะครับสำหรับทีมอ่า Victory Road ก็เช่นกันนะครับในในช่วงหลังๆเราจะเห็นว่าเขาจะเหลือการ์ดอนกับเซนาอัสซึ่งเป็นโปเกมอนสองตัวสุดท้ายของทีมนะครับแล้วก็ทางเซนาอัสเนี่ยสามารถใช้อ่า Geomancy ได้สำเร็จนะครับแต่ว่าอ่าทาง Emperor นะครับคือเลือกตัดสินใจถูกให้กับไฟอาโรที่ใช้ท่าให้ใช้ท่า Tailwind นะครับเพื่อเพิ่ม speed ให้ฝั่งตัวเองนะครับทำให้แลนดรอสแล้วก็การ์ดอนของฝั่ง The Emperor เร็วกว่าเซนาอัสที่ใช้ Geomancy แล้วนะครับทำให้สามารถโจมตีก่อนและทำให้ทาง The Emperor ได้คะแนนในแมตช์ที่สองไปครับคือถือว่าคิดคิดถูกมากนะครับที่ใช้
อืม
Tailwind แล้วก็ เซนาอัสของฝั่ง Victory Road นี่อาจจะ up speed ไม่ได้มาสูงมากนะครับทำให้อยู่ใน Tailwind ยังยังยังช้ากว่าสองตัวนี้นะครับ
อืม ครับผมก็ ใช้ในจังหวะที่ถูกต้องจริงนะครับแล้วก็กลายเป็นพลิกกลับมาชนะเลยนะครับปล่อยมาสองตัวสุดท้ายนะฮะเดี๋ยวไปดูกันในเกมที่สามนี้เป็นเกมตัดสินแล้วนะครับทั้งคู่จะได้ไปหนึ่งคะแนนสำหรับสัปดาห์นี้แน่ๆแล้วนะครับ Victory Road ครับมี Thunder Gardon Garula นะครับคูจิโต้ไคโอกาแล้วก็ โดตาคุนนะครับอ่าโดตาคุนเจ้าบรองซองตัวสุดท้ายที่เป็นกระดิ่งนะครับ The Emperor ครับยังใช้ทีมเซต เป็นเซตเมื่อกี้เลยนะครับโดบูนการ์ดอนนะครับ โบมันด้านะครับมิมิโลฟแล้วก็แลนโดลอสแล้วก็ไฟแอโร่นะครับ
นี้เดี๋ยวนี้โดตานี้เป็นค่อนข้างจะกลายเป็น meta game แล้วนะครับเพราะว่าเขาสามารถทำหน้าที่ได้ดีแล้วก็สามารถเอามาแทนเคสเลียได้เพราะเขาเป็นธาตุเหล็กด้วยเขากดดันเซนาอัตได้
อืม อ๋อเนื่องจากเซเนอัสมันเยอะขึ้นนะฮะก็เลย
ใช่ครับ
มีโปเกมอนเหล็กเข้ามานี่ช่วยได้นะฮะ โดตาคุณเป็นเหล็กพลังจิตนะครับแล้วก็ เป็นตัวที่ Trick Room ได้ดีนะครับ Fake Out ครับเร็วกว่าการูล่าครับตบเข้าไปแล้ว แล้ว Dark Void ครับนี่ครับเปิดเข้าไป เป็น combo ที่ใช้แล้วมีประสิทธิภาพนะครับสำหรับ Dark Void เพราะว่า เวลาหลับเข้าไปนี่ส่งผลที่ดีมากๆนะฮะต่อทีมของเรานะครับ
เดอะลัมเบอรี่ครับผม
แต่มีลัมเบอรี่ครับตื่นฮะแบบนี้ สลับมิติฮะ กาลูล่าครับแปลงร่างเมกา หลับอยู่ฮะแล้วโดตาคุณครับใช้ไจโรบอลทีเดียว ไม่รอดครับล่วงไปเลย
ความต่างของ speed ทำให้ Gyro Ball เร็วทำให้ Gyro Ball damage สูงมาก
ครับผมยิ่งห่างเยอะพลัง พลังโจมตียิ่งแรงนะฮะ กาดอนครับ ลงมาในสนามฝั่งของ The Emperor ทันเดอร์ครับลงมาในสนามฝั่งของ Victory Road ตอนนี้ยืนคู่กับโดตาคุณนะครับ กาดอนยังคง protect เอาไว้แล้ว Gyro Ball ครับ อือหือ แรงทีเดียวครับครึ่งหลอดแล้วก็โอ้ Thunderbolt critical hit ด้วยครับแต่น่าจะ เค โอ อยู่ดีนะครับมีมีมิโลฟนี่ความถึกไม่เยอะนะครับ แลนเดอร์ลอสครับลงมา Intimidate Thunder เปลี่ยนกลับไป กาดอนครับลงมาในสนามฝั่งของ Victory Road ทาง The Emperor เก็บกาดอนกลับไปส่งเป็นโบมันด้าลงมาครับ
โเป็น combo Skill Swap กับการ์ดอนนะครับทำให้การ์ดอนตอนนี้นี่ไม่แพ้ธาตุอะไร
อืม ไม่โดนดินนั่นเองนะครับ ถือเป็น combo ที่ปกติก็เคยเห็นจากไอ้นี่มาเหมือนกันนะครับจาก เครสเลียนะครับ คราวนี้โดตาคุณใช้เองเลยครับ โดตาคุณนะครับโปเกมอนกระดิ่งจาก Gen สี่นะครับแล้วกาวิตี้ครับโอ้โหเป็น sup แบบว่า sup เต็มที่เลยครับ แต่ เออแต่ว่า แต่ว่าแบบนี้จะโดนธาตุดินนะครับเอ๊ะทำไมสลับแล้ว ใช่ไหมฮะสลับแล้วใช้กาวิตี้ต่อ แลนโดลอสครับใช้ Rock Slide ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ครับโดตาคุณเป็นเหล็กด้วยนะฮะ ยังคง Rock Slide เข้าไปรัวๆครับ โดนไฟพันเข้าไป บินเลยครับ ไม่รอดครับ ไคโอก้าครับลงมาในสนาม เปลี่ยนสภาพอากาศครับให้กลายเป็นน้ำฮะ ฝนตกแล้ว Rock Slide แลนดอนนี่เป็นตัวที่เอามาติด Rock Slide เยอะนะฮะทั้งนั้นที่ตัวเขาเองไม่ใช่ธาตุหินนะครับ โอ้โห Precipice Blades ล่วงเลยครับ
เออสวนกลับนะ
เดมเพลเลอร์ตีได้แรงครับโอ้แล้วติดติดชะงักครับเมื่อกี้นี้ น่าเสียดายมากติดชะงักไม่งั้นถ้าออกท่าน้ำได้นะครับมีสิทธิ์ที่จะ เค โอ เป็น double เค โอ เลยนะฮะ
จะเป็น Water Spout กับ Origin Pulse น่าน่าจะน็อกได้ทั้งคู่เลยแลนโนรอสกับการ์ดอน
ใช่ครับ แพ้ธาตุน้ำทั้งคู่แล้วอยู่ในสภาพอากาศแบบนี้ถ้าธาตุน้ำมันมันตีแรงด้วยนะ นี่ครับ double เลยครับ Thunder นี่ปกติแพ้แค่น้ำแข็งหินแล้วก็ ธาตุดินนะครับ เอ่อแต่ธาตุดินจะตีไม่โดนแล้วแต่คราวนี้ Gravity ลงมานะครับทำให้ Thunder โดนโดน ธาตุโจมตีธาตุดินร่วงเลยฮะ ไคโอก้าลงมาในสนามฝั่งของ Victory Road แล้วโดนลุมแล้วครับ โดน critical ด้วยไม่รอดครับ ตัวสุดท้ายแล้วหรือเปล่าเป็นตัวสุดท้ายครับเป็น The Emperor นะครับที่โดนนำไปก่อนแต่พลิกกลับมาได้นะครับก็ได้สามแต้มในสัปดาห์นี้ไปคุณเอิร์ธครับคิดว่าเกมนี้เป็นไงบ้างฮะ
เอ่ออย่างแรกนะครับขอยินดีกับทาง The Emperor ทีมเหย้าด้วยนะครับแล้วก็เรามาวิเคราะห์กันดีกว่า จากที่เห็นนะครับจุดที่ทำให้เกมพลิกผันนะครับอยู่ที่การที่ Victory Road นะครับได้ใช้โดโดราคุนนะครับใช้ Gravity นะครับซึ่ง Gravity ครั้งนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นดาบสองคมนะครับเพราะว่าทาง The Emperor ก็มีการ์ดอนเหมือนกัน แล้วเมื่อ Trick Room หมดนะครับทางการ์ดอนกับแลนโดรอสของฝั่งของทาง The Emperor นะครับเขามี speed ได้สูงกว่านะครับทำให้การตั้งเกมของ The Emperor กลับมาเหมือนเดิมนะทำให้ The Emperor ชนะในแมตช์นี้ครับ ถือว่าเป็นเป็นเป็นการแพ้ภัยตัวเองสำหรับทีม Victory Road นะครับเพราะว่าโปเกมอนที่เหลือเนี่ยจะเหลือ Thunder นะครับซึ่งปกติแล้ว Thunder จะจะไม่แพ้พื้นดินนะครับแต่ว่าโดน Gravity กดลงไปนะครับทำให้โดนท่า Precipice Blade ของการ์ดอนครับผม
อืมโอเคนี่ก็คือการแข่งขันของคู่ใหญ่ในสัปดาห์นี้จะเป็น The Emperor นะครับที่นำไปนะฮะในสัปดาห์นี้ เดี๋ยวเราจะจบคู่นี้ไปนะครับ คู่ที่ สอง จะเป็นคู่ระหว่าง Glory Warrior นะครับ จะเจอกับ Dragon General นะครับ Glory Warrior มีการเปลี่ยน มีการเปลี่ยนภาพโลโก้ทีมอีกแล้วนะครับ เป็นภาพสาวสวยนะฮะ ในธงนั้นจะเป็นธงที่เขียนว่า Glory Warrior นะฮะ เอาละครับ เดี๋ยวขอตัดกันนิดนึงแล้วเริ่มกันต่อครับ